9 นิ้ว 9 นิ้ว 9 นิ้ว หน้าจอเอาไท
เพื่อลดเอาผาดและเวลไฟ
ขนาดใหญ่ 9 นิ้ว
Why does it feel so good?
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ตี้จะพาคุณผู้ชมมาพบกับอีกหนึ่งรถ demo car ของทางร้าน ซึ่งรถคันนี้เราได้ติดตั้งชุดอัปเกรดลำโพง 7 ชิ้น ในงบประมาณเพียง 17,500 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งพิเศษวันนี้เราได้รับเกียรติจากคอลัมนิสต์ชื่อดัง ที่มีประสบการณ์ทางด้านเครื่องเสียงมายาวนาน คุณชัยวัฒน์พิสิทธิ์บรรณากร มาคอมเมนต์เกี่ยวกับระบบเสียงของรถคันนี้ด้วยค่ะ แต่ผลจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับรถ demo car ของทาง Rocket Sound นะครับ ซึ่งในรถคันนี้มีคอนเซปต์ก็คือเน้นการติดตั้งในช่องเดิมทั้งหมด ในราคาเพียง 17,500 บาทนะครับ ซึ่งสามารถติดตั้งได้กับ front เดิม หรือจะเปลี่ยน front ก็ได้ครับ โดยรถคันนี้นะครับทางเราได้ทำการเปลี่ยน front เป็น front ของ Pioneer นะครับรุ่นล่าสุด ซึ่งในตัวฟังก์ชันของเขาเนี่ยสามารถเล่นไฟล์หนังผ่าน USB ได้ สามารถเล่นไฟล์เพลงได้ถึง MKV เลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธผ่านโทรศัพท์ได้เลยครับ
โดยบุคลิกเสียงดั้งเดิมของ Pioneer นะครับ มีความอิ่มเนื้อเสียงนะครับ รายละเอียดก็จะมีความสดใสกระจายเสียงออกมาได้ดี และที่สำคัญคือภาพเนี่ยสีสันก็จะคมชัด
ครับผมโดยรถคันนี้มีการติดตั้งลำโพงนะครับก็คือลำโพงด้านหน้าเนี่ยจะเป็นของ Prism Series PS 6525 นะครับซึ่งในการติดตั้งเนี่ยทางวูฟเฟอร์ที่ประตูเนี่ยเรามีการเสริม spacer เพื่อเน้นความแข็งแรง เพื่อต้องการให้ความถี่ต่ำเนี่ยออกมาได้อย่างเต็มที่ ส่วนเสียงแหลมเนี่ยเรามีการยกเวทีให้สูงขึ้น เพื่อทำให้เวทีเสียงเนี่ยสมจริงนะครับส่วนลำโพงหลังเนี่ยจะเป็น Prism เช่นเดียวกันเป็นรุ่นซีรีส์ PS 6522 เป็นลำโพงแกนร่วมรวมชิ้นครับ
จากที่ผมได้เคยลองฟังลำโพง Prism มาเนี่ยนะครับ โดยในการทดสอบลงนิตยสารเนี่ยนะครับ บุคลิกถ่ายทอดออกมาอย่างมีความสดใส ทุกเสียงทุกโน้ตเนี่ยกระจายออกมาอย่างมีความโดดเด่น
ครับ
และที่สำคัญก็คือวงกว้าง สามารถสร้างบทเพลงที่เร้าใจ ดึงจังหวะและก็สีสันของดนตรีออกมาให้เราฟังได้ครับ
ครับผมและที่สำคัญเนี่ยคันนี้ยังมีอีกชิ้นหนึ่งก็คือ bass box ของ Prism รุ่นล่าสุดนะครับเป็นซีรีส์ CS6M2 ขนาด 6 นิ้วนะครับซึ่งติดตั้งอยู่ด้านล่างของใต้คอนโซลซึ่งในจุดนี้เป็นจุดที่ให้เสียงที่ค่อนข้างดีมากแล้วทำการเสริมไม้เนี่ยเพื่อเน้นความแข็งแรงเพื่อลดการสั่นสะเทือนของตัว bass box ครับ
โดย bass box รุ่นนี้ผมก็เคยนำไปทดสอบในนิตยสารนะครับ
ครับ
ซึ่งพบว่า ตัวเครื่องไม่ใหญ่แต่เสียงให้เสียงที่ดังมากนะครับแล้วเบสก็มีพลัง
ครับ
เพราะแอมขับก็สามารถขับให้เสียงทุ้มได้มีพลังและมีความกระชับด้วย
ครับผม
เรียกว่าก็สร้างความประหลาดใจในการทดสอบในครั้งนั้นมากพอสมควรเลยทีเดียวครับ
ได้ครับ ในคันนี้นะครับก็มีการออกแบบคอนโซลขึ้นมาใหม่ เพื่อทำการติดตั้ง iPad ที่ด้านบน โดยทำการออกแบบเนี่ยโดยใช้ระบบไฟฟ้านะครับในการขึ้นลงของตัว iPad แล้วก็ยังมีการติดตั้งกล้องด้านหน้าเป็นกล้องบันทึกนะครับ สามารถบันทึกเหตุการณ์ในการขับขี่ได้เลยครับผม ซึ่งในรถคันนี้ระบบทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้ต่อผ่าน power amp ในราคาชุดอัปเกรด 17,500 เนี่ยอยากให้คุณชัยวัฒน์ลองฟังดูว่าเสียงจะเป็นยังไงครับ
In this world, I walk alone with no place to call my home. But there's one who holds my hand, the rugged road through barren lands. The way is dark, the road is deep, but he's become my eyes to see, the strength to climb,
พี่ชัยวัฒน์สามารถ
my grace to
มีความสามารถเคาะจังหวะอะไรได้หมด
bear, the safe release inside me there.
ได้หมด
ครับบุคลิกเสียงโดยรวมจากการที่ได้ฟังชุดอัปเกรดชุดนี้เนี่ยนะครับ ไม่น่าเชื่อกับพลังเสียงเบสที่สามารถให้ความดังและความกระชับ รวมถึงสร้างสีสันดนตรีที่มีความสนุกสนานได้ โดยที่ลำโพงกลางแหลมเนี่ยก็สามารถถ่ายทอดรายละเอียดได้อย่างสดใส สามารถให้เสียงที่โอบล้อม เรียกว่า ไม่ต้องมี power amp ขับ ก็สามารถให้เสียงได้ขนาดนี้ โดยเสียงทั้งหมดเนี่ย มีความต่อเนื่องกลมกลืนกัน เป็นชุดที่มีความคุ้มค่าน่าสนใจมากครับ
และนอกเหนือจากนั้นเรายังได้มีการติดตั้ง dongle Wi-Fi ของ Kenwood บนรถคันนี้ ที่สามารถนำภาพและเสียงจากสมาร์ทโฟน เข้าไปแสดงผลบนหน้าจอของรถคันนี้ได้ด้วย สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจในระบบเสียงของรถคันนี้ ก็สามารถเข้ามาฟังที่ Rocket Sound สำนักงานใหญ่ได้ทุกๆวันทำการเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะใช้รถอะไร ไม่ว่าระบบเสียงแบบไหน ไม่ว่างบประมาณเท่าไหร่ เราก็ทำให้คุณประทับใจได้เช่นกัน
งั้นเดี๋ยวเรามาเข้ารถคันนี้กันเลยดีกว่าคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
รถคันนี้มีคอนเซปต์ในการทำยังไงคะ
ก็ คอนเซปต์ที่คิดไว้ก็ สร้างธีมรถขึ้นมาในนาม Black Diamond
ชัดเจนตอบโจทย์ไหมตอบโจทย์ไหม
ครับ
ดำและเพชร
เออมีไหมมีไหมมี
อือฮึ
ต้องตัว
ครบไหมอ่ะสีดำแน่นอน
เพชรอยู่ข้างใน
เพชรอยู่ข้างในจิ้มตูดอบเรียบร้อย
ครับ
ใช่เพราะว่ามีเพชรผสมหุยแต่สวยมาก
สไตล์หนูว่าออก VIP
VIP
เอ้าก็ไม่ใช่ VIP เหรอ
ก็ VIP ไงหมายถึงว่าเป็นสไตล์ VIP ไง
ก็หนูนึกว่า VIP VIP ใช่ไหมคะพี่
ครับผม
อืมแต่
ถ้าไม่มีเพชรไม่ใช่
เป็น VIP แบบ Luxury เลยนะแบบว่าดูดีเรียบเรียบ
ครับ
Luxury ใช่
อ้าวก็เขาแยกสไตล์ VIP เป็นหลายๆแบบอ่ะ
ใช่แบบเลิศหรูฟูฟ้าอลังการเวอร์วังมาก
เราพูดผิดเหรอ
เรียกถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
กรุณาซูมหน้าดิฉันกล้องไหนซูมได้ดูปากเบะปากสองระดับ
เป็นปากมองบนด้วย
มองตาบน
Luxury
มองบนด้วย
Luxury
มา อันนี้คือคำชื่นชมจากพิธีกร
อ่ะก็มันดู
ค่ะ
ว่ารถสวย
หรูหรา ดูหรูหราดูดีอย่างนี้
ครับ
แล้วทำไมไม่ลง racing อะ
เอ้ยจริงๆเขาก็ออก
Racing
เอม่า racing
ไปซิ่งได้นะ
เออ
ดูเรื่องเสียงน้อยลงเอาแต่งเข้าสู้
ใช่หนูว่า
เออ
ครับ
มีสิทธิ์คว้ารางวัลด้วยเพราะหนูชอบมากเลยสวยอ่ะ
ก็เดี๋ยวรอเรื่องความพร้อม รอเรื่องความพร้อม
มาบอได้คอนเซปต์งานมาแล้วเรียบร้อยหมดแล้วอย่างที่เราเห็นวางระบบยังไงคะเชื่อว่าระบบนี้น่าจะสร้างเพื่อเป็นงานแข่งโดยเฉพาะเลย
ครับ แข่งขันโดยเฉพาะเลยครับ
อืม
เริ่มจาก front เลยค่ะ
เริ่มจาก front ก็เป็น Alpine CD 9861 ครับ
ค่ะเป็น
อืม
ครับ
single CD
Single CD ครับ
ทำไมถึงเลือก front รุ่นนี้
เพราะว่า front รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ในสนามแข่งใช้กันเยอะ แล้วคุณภาพก็มาตรฐานแน่นอน
อืมแล้วหนูเห็นมีสอง
ครับผม อ๋อ
อีกอันหนึ่ง
เออเหมือนมีสองอันเป็น
ตัว
front สองอันเหรอคะ
อีกตัวหนึ่งจะเป็นหน้าจอตัว C800 ครับ controller ของตัว H800
Controller
ครับผม
ของ processor
อืม
ครับ
อ๋อ
ปกติ processor ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นหรืออะไรอย่างนี้เขาก็จะมีเฉพาะ processor แล้วก็ไปทำในคอมแต่อันเนี้ยเขาพิเศษตรงที่ว่าเขาจะมีตัว
แยกมา
C800 ตัวเนี้ย
ใช่ครับ
แยกออกมาสำหรับปรับจูนใน C ก็ได้หรือจะทำในคอมก็ได้
ง่ายๆเลย อืม
ครับ
เหมือนกัน
ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบแล้วก็วางจัดไว้ด้วยกัน
อันนี้เป็น high-end ของเขาเหมือนกันนี้เนาะตัว H800 ตัวนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม processor ตัวนี้นี่เขาดียังไงอ๋อ
หลังจากที่ได้สัมผัส รู้สึกยังไง
ก็
มันยากมันง่ายอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็น ความท้าทาย เรื่องใหญ่เลยล่ะ
จริงมันยากนะมันหนูถามก่อนว่าก่อนหน้านี้เคยสัมผัส
ยาก
processor มาก่อนไหม
ยังไม่ได้สัมผัสแบบเต็มตัว 100% นะครับ คือมันเป็นเรื่องท้าทายตรงที่เรายังใหม่
ค่ะ
แล้วเรายังไม่ได้ศึกษาอะไร
รายละเอียด
รายละเอียดของเขาที่ให้มันได้ 100% จริงๆอ่ะ
แล้วพออย่างนี้พี่เข้าไปร่วมทีมกับ Alpine DRS อย่างเงี้ยเขา
เขามี
ครับ
มีการอบรมให้ใช่ไหม
อบรมมีสอนไหม
ก็มีครับมีครับมีการแนะนำการใช้งานมีเทคนิคเรื่องการปรับงานปรับจูน
เอ่ย
ปรับจูน
การใช้ใช่ครับ
พอไปใช้จริงๆรู้สึกแบบเซอร์ไพรส์ไหมเฮ้ยโลกเครื่องเสียงทำแบบนี้ได้อะไรเงี้ยใน
อ๋อ
ก็
ฐานะน้องใหม่
มันก็ สมกับที่เขา คนคิดเขาผลิตออกมา
อืม
ทำให้เราแบบว่าลูกเล่นที่เราไม่คิดว่ามันจะทำได้มันทำได้
มันทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเยอะเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
แยกทรงแยกเสียงอะไรงี้ง่าย
ละเอียดเลยใช่ไหมตัวไหน
อืม
เออ
พี่ยิบเลยใช่ไหม
ใช่
ตาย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 ต้องติดนะต้องติดต้องติดไหมต้องติดไหมต้องใช้ใช่ไหม
ต้องใช้ครับ ต้องใช้ต้องใช้
ต้องใช้เท่านั้นใช่ไหมเปรียบเทียบว่าใช้กับไม่ใช้นี่ต่างกันลิบๆเลยใช่ไหมพี่
เออ
<laughs> ใช่ครับใช่
อะไรกับ processor เลยวะ
ตื่นเต้นยากเลย เฮ้ย
เป็นอะไรกับ processor
ก็มันดีไงอะยังงงอยู่เลยจะตื่นเต้นทำไมเนี่ย
เออ
เอาเปลี่ยนเรื่อง
ถัดจาก processor ดีกว่าค่ะ
ครับ
ที่เราจาก processor เป็นอะไรคะทำไมมันอิน processor ขนาดนั้นวะ
ก็ออกจาก processor มาก็จะเป็น
เอา processor ไปใช้ทำอะไรหรือเปล่า ถัดจาก processor เป็นอะไรนะคะพี่
ออกจาก processor มาก็จะเป็นเข้า power amp ตัว CC2 ครับ
ค่ะ
จำนวน3เครื่อง
ว้าวเยอะเหมือน
3เครื่อง
CC2 ของ
กัน
ของ DLS ครับครับผม
DOS แต่ละตัวมีข้อดีข้อเสียยังไง
แยกการใช้งานครับ
ค่ะอะไรกับอะไรบ้าง
ตัวแรกใช้งานกับลำโพง tweeter
ค่ะแยกขับเป็น
ครับตัวที่ 2แยกขับลำโพง
tweeter
mid range
mid-range
ครับตัวที่3แยกขับลำโพง mid bass ครับ
mid bass ใช่ไหมคะแล้วทั้งตัว
ครับผมครับ
amp พอเราได้สัมผัสเคยสัมผัสเขามาก่อนไหม
ก็ได้สัมผัสมาบ้างครับแต่ว่ายังไม่ได้เค้นประสิทธิภาพของเขาจริงๆอ่ะ ที่ว่าความสามารถของเขาขีดสุดของเขาทำได้
อืม แต่พอมาได้ลงแข่งขันปุ๊บเราสามารถรู้ถึงศักยภาพของเขาอย่างเต็มที่เลย
ใช่ครับใช่
เห็นไหมถ้วยรางวัลไม่ต้องได้อะนี่เขาได้ความรู้มาเต็มเลยนะหนึ่งเขาได้ความรู้แล้วว่าจริงๆแล้ว
ครับ
processor มันเจ๋งขนาดไหน
อืม
ตอนแรกเขาอาจจะคิดว่ามันได้แค่นี้แต่จริงๆแล้ว
มันก็คือ processor ไว้แยก band แต่ว่านี้ไม่ใช่เลย
ใช่ครับ
แล้ว amp
สุดประสิทธิภาพออกมาได้อีก
คือแทนที่วันนี้ลูกค้าจ่ายเขาสมมุติจ่ายค่า amp 5,000 คุณ
อืม ก็ได้
ได้แค่
จะได้ 2,000
2,000อ่ะ
วันนี้ถ้าคุณเดินมาที่เขาคุณจะได้ 5,000 เต็ม
ได้ประสิทธิภาพของแอ
จริงจริงจริง
ยังไม่ต้องได้ถ้วยก็ได้นี่ได้ความรู้ชัด
มไปอีก
ครับ
ๆเสร็จเรียบร้อยแล้วจาก amp ไปที่ลำโพงหนูเห็นใช้ลำโพง3ทางของอะไร
ครับ ครับสามทางของ DLS เหมือนกันครับ
DLS ใช่ไหมคะรุ่น
ครับเป็นรุ่นสแกนดิเนเวีย
สแกม
ครับผม
ตัวนี้นี่มีจุดเด่นยังไงเอ่ย
รุ่นนี้คุณไทย
ก็จุดเด่นในเรื่องของความคมชัดและความเที่ยงตรงแม่นยำเวลาเราตัดเสียงจูนเสียง
อ
ครับ
ตรงแม่นย
ความเพี้ยน
ืม
คมชัด
ความเพี้ยนน้อยแทบจะไม่มีโอ้
น้อยแทบจะไม่มีเลย ครับผม
แล้วน้ำเสียงที่ได้มาคะตัวเองฟังแล้วรู้สึกยังไงกับน้ำเสียงที่ออกจากลำโพงของ DLS
ก็ผมว่า ดีที่สุดเท่าที่ผมฟังมานะ
ำโอ้โหใช้คำนี้เลยอ่ะ
อืม เขากล้าพูดเลยนะว่าดีที่สุดเท่าที่เคยฟังมา
ก็ถึงบอกเขาถึงบอกว่าเขาตั้งใจมากกับคันนี้จริงๆ
ครับ
อืม
เขาเลือกเขาอะไรเยอะมากกับคันนี้
ซึ่งค่ะ
คุณรู้ไหมว่า
อ่า
เขาทำเองนะรถคันนี้ทำกับมือตัวเอง
กำลังจะถามว่า คันนี้คือ
ทำเองยันไขน็อตอะ
handmade เลยเหรอคะ
ครับ
ที่ร้านคือทำเองเลย
ทำเองทุกอย่างครับ
คือเขาตั้งใจมากกับคันนี้
ที่เป็นคน ติดตั้งเองเลย
ติดตั้งเองครับทำเอง
โอ้โห ใช้เวลานานไหมอะ
ซึ่งปีที่แล้วที่บอกว่าลงแข่งนั้นคือติดตั้งประมาณกี่เดือน อีก
คันนี้โดนไปเท่าไหร่คะนานไหมระยะเวลา
ตอนนั้น คันนี้ระยะเวลาก็ประมาณปีหนึ่งครับ
อืม
อืม
ครับ
เดี๋ยวทุกคนจะตกใจทั้งปีเขาทำมาหากินนะคะคือเขาก็ติดตั้งคนอื่น
ครับ
อ่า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 
ด้วย
ครับ
แล้วก็ใช้เวลาเป็นในการทุ่มเทกับคันนี้
อ่า
ชิ้นละนิด
ด้วย
ครับ
ชิ้นละหน่อย
เอออย่าไปคิดว่าตายแล้ว
ครับ
แต่ว่าอย่างว่าพี
ร้านนี้ติดตั้งปีหนึ่ง่
ก็ติดตั้งเองด้วย
เขาทำเอง
ครับ
อ่ะมันเลยกลายเป็นว่ามันงานแบบงาน handmade งานละเอียดงานมือ
เออ
ครับ